โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผม โอเคครับสำหรับ อี พี นี้เราจะมาทำอะไรนะครับ อี พี นี้เราจะมา อ่าทำ beacon กันนะครับผม สังเกตว่าเลเวลผมจะเลเวลห้าสิบแล้วนะครับเพราะว่าอะไรนี่ครับ นี่ อ่าเราได้สี่สิบสี่ก้อนแล้วนะ emerald นะครับ ได้สี่สิบสี่ได้ไงเพราะว่าผมก็ฟาร์มของพวกนี้นะครับฟาร์มของ แล้วก็ ฟาร์มเก็บเก็บเก็บนะครับนี่ แล้วก็ เอามาหายไปไหนอะเอา พี่ทุกคน ทุกคนเอามาผมหาย เฮ้ย เอา ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมหานอกรอบเอาก็ได้นะ เออ ที่ผมได้เลเวลมาเพราะว่า เอามาหายไปได้ไงวะ เพราะว่า ผมไปแลกของมานะครับแลกของกับชาวบ้านนะ นี่อ่าแล้วผมก็ได้ นี่แล้วผมก็ได้สร้างอ่า ไอ้พวกบล็อกอาชีพขึ้นมาใหม่เพิ่มนะครับขึ้นมาเพิ่มนะ มันก็จะมีธนูอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ เนี่ยเนี่ย iron golem ผมเผลอไปตีมันทีนึงนะครับมันไล่ตีผมตลอดเลย ไม่รู้เป็นอะไรผมตีมันแล้วมันไม่ยอมมันนั่นสักที แล้วคือแบบตีแรงเลยนะครับ เนี่ยเอา อุ้ยเกือบตายเกือบตายโอ้ชิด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  ไอ้ผมทำการมาแลกของนี่ยากมากเลยครับ ที่เราจะรอดไปได้นะ ไม่รู้เป็นอะไรมันต้องมาตีผมไม่ได้เลย เดี๋ยวเราฆ่ามันก่อน ถ้าเราไม่ตีมันมันก็มาตีเรา เนี่ยครับดูนะท่านผู้ชม ผมตีมันจนได้เหล็กเนี่ยเกือบชุดหนึ่งแล้วอ่ะ โอเคน่าจะไม่มีแล้วเนาะ ที่มันเกิดเพราะว่าผมเอาบล็อกอาชีพมาวางเพิ่มนะครับแล้วก็มีเตียงนะ มันก็เลยเกิดนะครับ ก็เหมือนหลักการการทำฟาร์มของเราเลยฮะเออใช่ น่าจะไม่มีแล้วนะน่าจะไม่มาตีเราแล้วนะโอเค ผมก็เผลอไปตีมันทีเดียวนะมันก็มารุมตีผมเลยนะ อ๋อนั่นก็ตีอยู่เหมือนเดิม โอเคการเราการที่เรามาแลกของน่าจะยากครับ ต้องทำยังไงอ่ะ ต้องให้มันตายอัตโนมัติเองใช่ไหมต้องให้มันตายเองใช่ไหม เออว่ะน่าสนใจ เดี๋ยวเราไปนอนก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวเรามานั่นนะ เพราะว่าผม ต้องให้มันตายเองเหรอ หรือยังไงครับ ผมไม่ทราบนะอันนี้ผมไม่ทราบ เฮ้ยผมงงม้าผมหายไปได้ไงเนี่ยม้าเพชรเนี่ย วิ่งเร็วด้วยครับตัวนั้น อือฮะ โอครับ อันนี้ไง magma block โอเค magma box ดูดิมันตามเรามาได้ท่านผู้ชม เอ้า โอ้ชิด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 กูเกือบตาย เวลสี่สิบแปดเวลสี่สิบแปด เฮ้ยเฮ้ยมันโหดจังวะมันตามมาเร็วมากเลยอะ เนี่ยผมงงมันตามผมยันบ้านเลยนะ ใช่ครับมันตามผมยันบ้านเลยตามมาถึงตรงนี้เลย มันตามแบบโหดเกิน ผมไม่ติดหนี้ชาวบ้านมาไว้อะ ปึ๊บขึ้นขึ้นโอเค มาสิ ไหนไม่ติดเด้อ โอเคฉันยอมแพ้ มันโหดเกินนะทุกคน เออใช่ใช่เราตีมันไกลๆไงชาวบ้านน่าจะไม่รู้นะ ผมผิดเองอะผมไปตีมันแต่ตอนแรกอะ อุ้ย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 เกือบตายแล้วเกือบตายแล้วไม่เอาไม่ตาย อ๋อใช่แล้วใช่ใช่รู้ละ ลากมันเข้ามานี่ไง แล้วเราจะฆ่ามันเลยดีฆ่ามันเลยดีกว่า เขียนสั้นไม่ถึงอีก โอเคเราไปนอนกันดีกว่า กินเวลาไปตั้งห้าหกนาทีเนี่ย ผมงงอะคือผมไม่ได้ผมตีมันทีเดียวแล้วมันก็แบบ แล้วผมมันไล่ตีผมตัวแบบทุกตัวที่มันเกิดมาเลยอะ โอเคเดี๋ยว ขอเก็บอุปกรณ์พวกนี้ก่อนนะครับ นี่ดอกไม้ดอกเอฟป๊อปปี้ป๊อปปี้อะไรจำไม่ได้ โอเคการทำ beacon เราก็ต้องมีเอ่อ Nether Star นะครับ Nether Star Nether Star Nether Star อ่านี่ไง Nether Star แล้วก็กระจกแผ่นหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึง Nether Star ทำ beacon ต้องมี กระจกเนาะ กระจกแล้วก็ obsidian ทางน้ำอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย เฮ้ยโย่ทางน้ำซับแมน โอ้โอ้ my god ทางน้ำหายว่ะทุกคน อันนี้เห็นแล้วโอเค เดี๋ยวเราไปตักน้ำก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ก็โตเต็มที่นะผมยังไม่ได้เก็บเลย นี่โตเต็มที่แล้วสวยงามมากครับ ป่าอ้อยดีๆนี่เอง เดี๋ยวแบบอ้อยมันเขียวสวยสดดีครับไม่เหมือน บางทีอ้อยธรรมชาติเออผมก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ อุ้ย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  ปากทอดก่อนปากทอดก่อน ห้ามมือเด็ดขาดครับ ถ้ามือแล้วซอมบี้มาแน่นอน นี่ไง หุบมันไม่ทันหุบไม่ทัน โอเคครับใช้แค่สามนะ โอ้ เจอต้นเหตุละ เจอต้นเหตุละ ว่าทำไมนี่มันพังนะครับ เจอต้นเหตุแล้ววัวมาเดินเหยียบนี่เอง โอเค นี่มันฝรั่งก็ยังไม่โตเต็มที่เท่าไหร่นะ ผมเก็บไปเยอะแล้วล่ะ เนี่ยเต็มเลย โอเคทำ Nether Star เรียบร้อยแล้วก็ทำ beacon นะ ทาดาได้แล้วครับ beacon ได้แล้ว เฮ้ยเหมือนเดิมไหมเนี่ยแตกไหม ไม่แตกนะโอเค ตกใจ โอเคครับการทำ beacon ก็ต้องมี อ่าแร่สีอันนี้นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าต้อง Netherite เนี่ยจะได้เหมือนเดิมไหมนะครับมันจะได้ไหม ฮะ โอเค อ่า เดี๋ยวผมไปเอาเหล็กเพิ่มก่อนครับ เพราะว่าต้องใช้แร่ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปดก้อนหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ๋อ นี่ไง โอเค เนี่ยเยอะเลยครับ เอ เอฟ เค ไม่ถึงสิบชั่วโมงเลยนะ เยอะมากๆครับ แล้วก็เกิดบ่อยด้วยนะ แนะนำกันครับ แนะนำให้ทำนะครับ ฟาร์มเหล็ก ไม่ต้องเปลืองอะไรมากมายครับผม เออ ทำมา ทำมา โอเค น่าจะพอนะ โอเค เดี๋ยวขอเก็บอุปกรณ์อะไรที่ไม่จำเป็นไปก่อนนะครับ โอเค เหมืองที่ผมจะไปขุดก็น่าจะเป็นเหมืองที่เราไปสู้กับเนเธอร์ เอ้ย ไม่ใช่เนเธอร์ วิเทอร์เลยครับ อืม แล้วเรื่องโกเลียมอ่ะ มันตีเราทำไมอ่ะ เออ ปึ๊บ โอ้ ชิต น่ากลัว น่ากลัว โอเคพระ ตรงนู้นเละแล้ว ตรงนี้แล้วกันนะ นี่เจรวาเหรอ ก็ทำให้ห้องมันกว้างๆนะครับผม ห้องกว้างๆเลยนะ โอ้ใช่ผมขอเคลียร์ห้องก่อนครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ ก็นี่นะ เราได้นี้ เออเสร็จแล้วนะครับ ผมได้ขุดในนี้เสร็จแล้ว แล้วก็เอาบล็อกมาเลยครับผม นะ อ่า วางบล็อกแบบเก้าคูณเก้านะครับ ก็เดี๋ยวขอนับก่อน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า นะครับ เก้าคูณเก้านะ เก้าแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค พอดีเลย โอ้ อันตรายลาวา อันตรายที่เราจะเสียบล็อกไปฟรีๆนะครับ โอเค สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเคครับ พอดีเลย แล้วก็ เอ่อ วางนี้นะ โอเค อ่า ผมแนะนำให้เอา บล็อกไอ้พวกนี้วางไว้ข้างในนะครับผม เพราะบล็อกเหล็กมันแข็งนะ เผื่อเราขุดเหมืองไปเรื่อยๆแล้วมันมี creeper มาเกิดอะไรอย่างนี้นะครับ ให้เอาบล็อก เอ่อบล็อกเหล็กไว้ข้างในนะครับ ไอ้บล็อกพวกเพชรพวกทองอะไรเงี้ย บล็อกพวกมีค่านี้นะครับ เหล็กเราผลิตได้เรื่อยๆแหละ แต่ว่าทองเพชรเนี่ยมันหายากนะ อ่า ทองเพชร emerald นะครับ ประมาณนี้ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะวางกันนะครับ วางไปไหนก็ได้แล้วแต่ท่านเลย ผมไม่บังคับนะครับ แต่ว่าแนะนำดีกว่านะ เผื่อมี creeper เนี่ย เหมืองแบบพวกเนี้ย creeper มาระเบิดหายหมดครับผม creeper ก็เหมือน ที เอ็น ที ดีๆนี่แหละฮะ โอเค พอไหมนะเรา ผมรู้สึกว่าบล็อก emerald ผมจะเยอะมากเลยนะ ปึ๊บ แล้วก็อันนี้วางนะครับ นี่อ่า โอเค emerald ดีกว่า emerald สวยกว่าครับ โอ้ รู้สึกว่าบล็อกเราจะเตรียมมาเยอะมากนะครับผม โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ให้เรา อ๋อ โอเค ให้เราเอาเนี่ยครับ BEACON วาง โอ้ สว่าง ลิงสิ อ๋อ มันต้องลิงกับท้องฟ้านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราขุดไปดีกว่านะ โอ้ โอเคครับเดี๋ยว ให้เรา ขุดไอ้ บล็อกนะครับให้มันลิงก์กันนะ ลิงก์กับท้องฟ้านะครับเดี๋ยวเราขุดกันเลยมา เอ่อ เดี๋ยวผมจดพิกัดไว้ดีกว่านะ สี่พันแปดร้อยหกสิบสอง กับหกร้อยเก้าสิบ สี่พันแปดร้อยหกสิบสอง กับ หกร้อยเก้าสิบโอเค ปึ๊บเดี๋ยวเอาไปก่อนครับ ข้างบนมืดแล้วเหรอ ไม่เป็นไรครับเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะ ผมงงก็แค่ iron golem มันมาตีเราอ่ะ อืม ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะครับ หรือว่าต้องทุบเตียงให้ iron golem มันไม่เกิดแล้วก็เราไอ้นั่นใหม่ สี่พันแปดร้อยหกสิบสอง หกสิบสอง อ่าตรงนี้ แล้วก็หกร้อยเก้าสิบ อ่าตรงนี้ โอเคขุดไปเลยครับ น่าจะลิงก์กันพอดี โอเคไม่เมืองไปว่าถูกต้อง เอ้ย มาได้ไงเนี่ย นั่นอยู่ไว้ที่เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ อ่ะลิงก์อ๋อเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมโอเค นี่ก็เสร็จไปภารกิจสำหรับเราสำหรับภารกิจหนึ่งแล้วนะ อ่าผมตั้งภารกิจไว้ว่า ทำ beacon แล้วก็ไปสู้กับ Ender Dragon นะครับแล้วก็ไป End City นะ อ่ะโอเค โอเค โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ